ทุกคนรู้ไหม ตอนที่ผมไปหาบอทให้ทุกคนแบบ มาเล่นผมเจออะไรรู้ไหม รถถัง ผมไม่เคยเห็นนะ ตอนแรกผมก็กดเข้าไปดู แต่พอดูผมกดซื้อไปแล้วผมก็เลยลงมาดูเลย มาดูกันมันเป็นไง โอ้โห ไหนรถถังอยู่ไหนวะ ไหน ไหน อยู่ไหนเนี่ยเนี่ย โอ้ สี ไป เฮ้ย ฮะ คน ลองใหม่ลองใหม่ดิ นั่นไงนั่นไง เดี๋ยว โคตรกระตุกเลย เดินหน้าได้จริงเหรอเนี่ย โอ้ ฮะ ฮะ ลบ โอ้โห โคตรบ้า อะไรเนี่ย โอ้โห ทำไมระเบิดง่ายอย่างนี้แหละมันระเบิดง่ายเกิน ลอง อ่ะ นั่นไงนั่นไง ว่าเร็ว มันกระตุกขนาดนั้นเลยเหรอ ค่อยง่าย มันคืออะไรวะ ระเบิดได้จริงหรือเปล่า ผมว่าไม่ใช่ละ เยอะ พังแล้ว พังง่ายขนาดนั้นเลย ปึ้ม อะไรอะกระตุกไปแล้ว แหลก เต็มเลยเต็มใหญ่อะไรเต็มไปหมดเลยโอ้โหโลโบ โอ้โหอะไรเนี่ย รถถังกาก ไปเล่นโรบอกไป นี่ครับผมกลับมาในสวนสนุกอีกแล้ว โอเค มันเป็นไรอ่ะ ได้ มันเจ้าอย่างนี้ใช่ไหม โอ้ย โอ้ย ต้องออกเกมเข้าใหม่ ต้องออกเกมเข้าใหม่เลยอ่ะ เซิร์ฟใครเซิร์ฟเดิมไปเนี่ย ว่าแล้ว ผมมีที่โหล คนผมเยอะกว่าคน นี่คนผมขึ้น มาเดี๋ยวผมก็จะมาสร้าง มีคน เห็นอันนี้แค่2 คนเอง แต่ก็ไม่เป็นไร ก็มีคนมาเล่นอีก หรือว่าผมต้องสร้างเพิ่ม งั้นวันนี้ผมจะสร้างอันนี้กัน โอ้ย อาจจะแพงอย่างนี้เนี่ย โอเค สร้างอีก เชฟ นี่ ฮะ เฮ้ย ปิดแล้ว ปิดแล้ว ดีนะลูกค้าไม่เล่น มีหวังตายแน่นอน โอ้โห แสดงว่ามันต้องไปชนกับที่หนึ่งแน่เลยทุกคน ขายทิ้ง ขายทิ้ง โอ้ ปิดขายทิ้ง โอ้ แต่ละวัน งั้นก็สร้างใหม่เลย ผมต้องสร้างเอง มา ขยับ อืม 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 เฮ้ย ชอบ
กูก็ว่านี่ต้มดอกเดี๋ยวจะต้มดอกเอามาแล้วแล้ว
ถึงนี่แหละ เชิบ เชิบ เสร็จเรียบร้อย ถ้าลูกค้าเล่นเล่นอันนี้มัน ผมอยากรู้อ่ะ มันสนุกแค่ไหนลอง ทางเข้า ตรงนี้ โอ้ ต้องลบอะไรบ้าง มันดันกับอีก แสดงว่าผมต้องลบตรงนี้ออก ใช่ไหมทุกคน แสดงว่าผมต้องเหยียบตัว